ทายสิ ใครเอ่ย
เออพี่ตั้งใช่ไหมล่ะพี่ตั้งแน่เลย
ไม่ใช่
เออ พี่โซพี่โซแน่เลย
ไม่ใช่
แล้วใครอ่ะ ปล่อยฉันนะ
เซอร์ไพรส์ ที่รัก
นี่แกเป็นใครเนี่ย
เอ้า ผมก็เป็นผู้ชายที่คุณนัดมาเจอตัววันนี้ไง
นี่แกบ้าหรือเปล่าจะไปไหนก็ไปเลยนะเฮ้ยไป
นี่คุณคุณ เอ้า อะไรของเขาวะเนี่ย คนสวย แผนเรียบร้อยแล้วนะ ค่าจ้างของผม จ่ายมา
ค่าโจงค่าจ้างอะไรกันฮะโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีรหัสผ่านฉันลองกดดูหลายรอบแล้วเนี่ย กดไม่ได้สักทีนึง
นี่คุณรหัสผ่านเนี่ยมันก็เรื่องของคุณนะ ผมก็ทำตามที่คุณสั่งแล้วนี่ ผมไม่สนอะ ค่าจ้างของผมจ่ายมา จ่ายมาสิ
อืมอืมอืม ก็ได้
ก็แค่นี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีงานแบบนี้ให้ทำอีก ก็บอกผมแล้วกันนะ บาย
โถย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เออคุณคะคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณคะ
เออ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ฉันแค่จะถามว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าคะ
เออ ใช่ค่ะโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของฉันค่ะ
เดี๋ยวสิคะ แล้ว ฉันจะมั่นใจได้ไงล่ะคะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ของคุณจริง ถ้างั้นคุณก็บอกรหัสผ่านฉันก่อนสิคะ
ได้สิคะรหัสผ่านก็คือแปดห้าแปดห้าแล้วก็แปดห้าค่ะ
ค่ะ เออ คุณคะ แต่ว่ารหัสที่คุณบอกฉันมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะฉันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ ไม่น่าจะใช่ของคุณแล้วล่ะค่ะ
นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ ฉันคิดว่าฉันเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปคืนเจ้าของตัวจริงเขาดีกว่าเนาะ
นี่แกหยุดนะแกจะหนีไปไหนฉันบอกให้หยุดนี่หยุดนะนี่ฉันบอกให้หยุด
เออที่รักคุณจะไปไหนล่ะครับที่รักของผมที่รัก
ไอ้บ้าไอ้ลูกนี่หลบไปเดี๋ยวนี้เลยนะหลบไปสิ หยุดนะนี่ฉันบอกให้หยุดไงหยุด หยุดนี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด ฉันบอกให้แกหยุดไงหยุดนี่ฉันบอกให้หยุดไงหยุด
เฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันบอกให้แกหยุดไงหยุดนะ
เฮ้ยหยุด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 เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ คุณตำรวจคะก็ผู้หญิงคนนี้สิคะวิ่งตามฉันมาทำไมก็ไม่รู้
คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้มันเป็นหัวขโมยค่ะมันแอบเอาโทรศัพท์ของฉันมา นี่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
พวกคุณสองคนเนี่ยใจเย็นกันก่อนนะครับ เมื่อกี้คุณบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยเป็นของคุณถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรู้รหัสผ่านสิ คุณครับ ผมขอโทรศัพท์หน่อย
เอามานี่ นี่ค่ะ
โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย เป็นของคุณผู้หญิงคนนี้จริงๆด้วย นี่ครับ นี่คุณ คุณไปขโมยโทรศัพท์คนอื่นเข้ามาแบบนี้ทำไม
เออ คุณตำรวจคะแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ มันไม่ใช่ของเขานะคะคุณตำรวจคุณตำรวจต้องเชื่อฉันนะคะ
นี่แกโทรศัพท์เครื่องนี้มันจะไม่ใช่ของฉันได้ไงแกนี่มันไอ้ตอแหลไอ้หัวขโมย
หยุดนะ คุณตำรวจคะ โทรศัพท์เครื่องนี้มันเป็นของฉันเองค่ะ
อะไรนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของคุณงั้นเหรอ <laughs> แล้วผมจะรู้ได้ยังไงครับว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยเป็นของคุณจริงๆ คุณมีหลักฐานอะไรมายืนยันไหม
ก็ในโทรศัพท์ของฉัน มีรูปของฉันเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณตำรวจไม่เชื่อ คุณตำรวจก็ลองเช็คดูสิคะ
อ๋อนี่ นี่ค่ะ
คุณคะคุณ เอ่อคุณช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โห ไอโฟน สิบห้า Pro Max เลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีรหัสล็อกหน้าจอด้วย ยิ้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกมุมนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวยค่ะ ยิ้มเยอะๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณลองดูก่อนนะคะ ว่าถูกใจไหม
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ คุณคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ พอดีขาฉันพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ จะเดินไปถ่ายรูปที่ไหนก็ไม่ค่อยสะดวก ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะคะ ฉันเป็นกำลังใจให้คุณค่ะ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ ฉันเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เรื่องทั้งหมด มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นหัวขโมยค่ะ
ไม่ใช่นะคะ
เฮ้ย นี่แกจะหนีไปไหน โทรศัพท์ของคนพิการเนี่ยเกงกล้าขโมยได้งั้นเหรอ แกไม่รอดแน่เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุกซะไป
ไม่ ฉันไม่ไป ปล่อยฉัน ฉันไม่ไป ปล่อยฉัน ฉัน
เออคุณคะ นี่ค่ะ โทรศัพท์ของคุณ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดวันนี้ฉันไม่ได้คุณช่วยไว้ โทรศัพท์ของฉันก็คงโดนผู้หญิงคนนั้นขโมยไปแน่ๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ต่อไปเนี้ย คุณก็ระวังให้มากกว่านี้นะคะ คนสมัยเนี้ยไว้ใจใครไม่ได้หรอกค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะ